หาพวกไงพอดีไอ้น้าเล่นด้วยไง
อืม
และอีกอย่างมันก็ช่วยขายของไงมันก็จบไหมไม่ด่าลุงป้าแถมช่วยขายของแล้วแล้วก็หันไปด่า
อืม
อียาน มันก็
ใช่
แค่นี้ไงสิ่งที่เราต้องการสิ่งสำหรับรถนะคือ มึงหยุดด่าเพราะว่าเนี่ยมึงไม่ต้องด่าใครเลยยิ่งดีแต่มึงจับแต่อียานและขายของอ่ะ
ก็นั่น ก็เหมือนตอนที่เรา
เออแค่นั้นอ่ะ
เหมือนตอนที่เราตั้งคำถามถามถามแอดจุกอะนะกับ กับอีกสองคนนั้นน่ะเราถามว่าอ่ะ ถ้ามีมีมีสองช้อยให้เลือกเนี่ยระหว่างอียาน ที่มันโจมตีพวกเราเนี่ย และมันก็ ว่าลุงป้ามันใส่ร้ายป้ายสีมันกลั่นแกล้งต่างๆนานาเนี่ย และไอ้ไหล ที่มันไม่ด่าลุงป้าแล้วและมันก็มาจับมือกับพวกเราแถมด่าอียานด้วยอ่ะขายของด้วยอ่ะเธอจะเลือกเอาใครล่ะ เราก็ถามไอ้สามไอ้สามช่องนั้นน่ะนะ เธอจะเลือกเอาใคร ถ้ากูกูเลือกไอ้แต่ กูไม่เลือกอียานเพราะมันยังโจมตีมันยังมาปั่นหัวพวกกูอยู่จะมาเสี้ยมอย่างนั้นอย่างนี้อยู่
อ่า เดี๋ยวขออ่าน
นี้กูไม่เอา
ป๋าเดี๋ยวขออ่านคอมเมนต์ของทานตะวันหน่อยนะครับ คือเท่าที่ดูมาสามปีช่องฝั่งทีพีไม่เคยไปจ้องจับผิดใครแซะใคร
อืม
มีแต่พูดตอบโต้คนที่มาด่าลุงป้าเท่านั้นค่ะ ถูกต้องครับทานตะวันอันนี้เห็นด้วยครับ
ใช่ ใช่อันเนี้ยเรื่องจริง
อืม
เราเราเราไม่เคยไปโจมตีใครก่อนนะฝั่งโน้นอ่ะทุกคนเลยนะจริงๆไม่ไม่มีแต่ที่เราเอามาด่าด่าเนี่ยอีกฝั่งโน้นเนี่ยที่เราตัดคลิปมาแล้วเรามาด่าตอบโต้คือเราด่าตอบโต้เขากลับนะ
แล้วก็ป๋า
แต่เราไม่เคยไปด่าเขาก่อนนะ
แป๊บหนึ่งแล้วก็แล้วก็ทานตะวันเข้าคอมเมนต์กันมาว่า
อืม
และใครไม่ด่าลุงป้าเราก็ไม่ด่าเขานะคะ เท่าที่ดูมาอ่ะ
ก็ใช่ไง
เราจะไปด่าเขาทำไมล่ะเขาไม่ด่าลุงป้าแล้ว เพราะฉะนั้นเราต้องแยกแยะ
เออ ใช่ไหม
เราต้องแยกแยะครับ
คนคน เนี่ยเรายังเรายังมีความรู้สึกผิดอยู่เลยนะ กับเคสของคุณแต้วอ่ะเพราะเราไปด่าเขาเนี่ยทั้งที่เขาไม่ได้มาด่าว่าอะไรพวกเราแต่ที่เขาด่าอีอีอีแอดจุกไงแล้วเราเอาตัดเอาคลิปของเขาน่ะมาด่าแทนอีแอดจุกอ่ะเนี่ย นั่นแหละเราอยู่เฮ้ยเห็นไหมเนี่ย
อืม เดี๋ยว เดี๋ยวป๋าเดี๋ยวผมผมจะ
มึง กูด่าคุณแต้วเพราะอะไรเพราะมันนะจริงๆ
ป๋าแล้วผมผมถามทานตะวันกลับหน่อย แล้วแล้วแอดหมิงมาด่าพี่อย่างเงี้ย พี่สมควรที่จะตอบกลับไหม
อย่าหาทัวร์ให้ทานตะวัน เดี๋ยวนานๆทานตะวันจะมา
นี่ โอ้โห นี่ อีเมื่ออาทิตย์ที่แล้วมันอีอาทิตย์ที่แล้วอ่ะ เดี๋ยวก่อน ไม่ใช่อาทิตย์แล้วเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วหรือไงเนี่ยมันยิ่งกัดอยู่มันยิ่งกัดแอดมินอยู่มันยิ่งกัดแอดมินป้าอยู่เออมันบอกเนี่ยชอบชอบคาบข่าวไปอย่างนั้นอย่างนี้อืมชอบเอาไปคอมเมนต์บอกป้าอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เออ
เนี่ย
เขาเคยพูดเขาเคยพูด
มันมันยิ่งแซ่อยู่
เดี๋ยวป๋าป๋า
ว่า
เออ
หยอกหยอกหาทัวร์ทานตะวันหยอกหยอกนะไม่ต้องคอมเมนต์เข้ามาเนี่ยเดี๋ยวทัวร์ลงทานตะวัน เดี๋ยวมันพานไปด่าทานตะวันอีก
เนี่ย หมาเขาไอ้ไอ้ไอ้จุกมันก็เคยพูดว่าแล้วคิดยังไงแอดมินช่องลุงอ่ะเออเข้าไปช่องไอ้แป้งอ้าวเขาเข้าไปขายของ
โอเคเชิญ เออแล้วไงล่ะ
เออ
ป๋า
เสียงตีนฝั่ง
ไม่
ป๋าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไหน
เออ
ทานตะวันตอบมาแล้ว หยุดใครไม่ได้หยุดที่ตัวเองค่ะ
ใช่
ทานตะวัน
ไม่อี
มันหยุดด่าพี่พี่หยุดอ่ะอ่ะ
ไม่ไอ้สุกอะ ไอ้สุกอะมันมันมันไม่
ทานตะวันถ้ามันหยุดด่าพี่พี่หยุด
มันมันไม่ชอบมันไม่ชอบท้องน้องทันตะวันนะกับตอนที่มันเข้ามาใหม่ๆแล้ว <laughs> ตอนนั้นที่เอาคลิปที่ว่าเอาคลิปของอีไอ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 หยุดทำแทนแบบไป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 ลงที่ที่ในกลุ่มไงในไทยกลุ่มไงเออนั่นแหละแล้วเราก็เลยเอาคลิปของคุณแต้วที่ที่ไอเทพอะมันโทรไปคุยกับคุณแต้วไงแล้วก็เอาไปลงเหมือนกันนั่นแหละตอนนั้นนะ
อืม อืม ก็ก็อย่างนี้คือคือบทมันบทสรุปของเรื่องนี้นะครับคือใครไม่ด่าลุงป้าคือไม่ใช่ศัตรูของเราป๋า เข้าใจไหมครับ
อืม
เอาเอาง่ายๆอย่างพวกป๋าหนุ่ยอย่างพวกอ่า อ่าป๋าหนุ่ยอย่างพวกทุกติ๊กเนี่ยลุงป้าเขาก็ให้โอกาสนะในเมื่อไม่ด่าเขาแล้วเนี่ยลุงป้าให้โอกาส
ใช่ ใช่
เพราะฉะนั้นนะครับ คือคนตรงข้ามนะที่เข้าที่กลับใจเข้ามาที่ไม่ด่าลุงป้าเนี่ยลุงป้ายังให้โอกาสเพราะฉะนั้นเราก็ควรที่จะให้โอกาสไอ้แต่
ถูกต้อง
อย่างน้อยไอ้แต่ก็เป็นน้องป้านะมันเป็นครอบครัวเดียวกันและอย่างไอ้แต่เนี่ยมันเป็นคนหาดูเลี้ยงดูครอบครัวนะที่ผมทราบข่าวมาเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยผมอาจจะด่ามันอย่างเงี้ยผมก็รู้สึกผิดนะที่มันแบบไม่เคยให้ตังค์พ่อแม่ใช้ไม่เคยนู่นไม่เคยนี่แต่แต่มาช่วงหลังเนี่ยผมเพิ่งจะรู้ข่าวมาว่ามันน่ะเป็นคนดูแลหมดเลยนะค่าใช้จ่ายในบ้านค่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็ช่วยเขาดูแลนะนั่นมันจะต้องผ่อนรถแล้วมันก็ต้องส่งหนี้ที่มันที่มันไปกู้มาอะไรต่างๆนานาเนี่ยซึ่งซึ่งซึ่งเราดูแล้วมันก็เป็นคนที่ดูแลตาชาญอย่างสมควรได้อย่างดีดูแลแทนป้าด้วยอันนี้มุมมองของเราเพราะฉะนั้น
ถูกต้อง ใช่ เออ ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นเราก็ดีใจอ่ะมันไม่ด่าลุงป้าแล้วเราก็ควรที่จะดีใจไหมล่ะถูกต้องไหมอย่างน้อยมันก็ดูแลพ่อแม่แทนป้าจริงไหมถูกต้องไหมครับอันนี้คือความคิดของผมแค่นั้นเอง
ใช่ถูกต้อง ใช่ถูกต้องเลยแหละไม่ทีนี้เดี๋ยวเดี๋ยวจะพูดอย่างนึงว่าเออเดี๋ยวต้องขอบคุณ พี่โหด้วยนะเออพี่โหเขาบอกว่าเขาอนุญาตเออให้ให้เราเนี่ยไม่ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องไปแปลงเสียงเขานะเออเปิดเป็นเสียงธรรมธรรมดาไปเลยเขาอนุญาตให้เราให้เราเอามาใช้ได้คลิปเสียงนั้นนะ <laughs> เออแล้วก็บอกเออดีนะขอบคุณพี่โหมากเลยเพราะว่าเพื่อจะได้เป็นประโยชน์ไงเออได้แชร์ให้กับว่า
รถ
เออเขาเรียกนะสังคมยูทูบเบอร์ของทั้ง ลุงพลและก็ของผู้สูญเสียด้วยจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อของแบบว่ามิจฉาชีพที่มาในละในคราบของยูทูบเบอร์เอออย่างนี้ไง
<coughs> อืม
<laughs>
ก็
เป็นประโยชน์มากเลย
คืออย่างนี้ป๋าวันนี้ผมเชื่อว่าการที่ผมมาขึ้นช่องนี้ผมไม่รู้เป็นอะไรว่า มันไม่พอใจผมตลอดคือคือคือ ผมถามว่าผมมาขึ้นช่องโรสเนี่ยผมไปสร้างความเดือดร้อนอะไรให้กับมัน ทำไมต้องมาด่า
เออ
มันห่วงใครขึ้นช่องรถ
ผม
ก็นี่ไง
ทั้งนั้นแหละหวง มันหวง
อืม
อืม
เพราะฉะนั้น
มันมันโรคจิตไงมันโรคจิตเมื่อก่อนตอนที่มันไม่ตอนที่มันไม่ไอ้นี่ไก่เทพอ่ะโอ้ยมันมันมันก็ไอ้นี่อยู่เรื่อยแหละอ้าวเมื่อกี้เมื่อกี้เห็นป่าไปส่งสติ๊กเกอร์ให้เทพอยู่นะเอ้าก็ฉันไม่ได้ทะเลาะกับมันนี่ฉันด่ากับมันจริงแต่ฉันไม่ได้จะโกรธอะไรมันนะฉันด่ามันฉันห้ามว่าอมึงจะไปด่าเขาทำไมมึงจะไปด่าแอดหนิงทำไมเออในเมื่อถ้าเขาไม่
คือ
อืม
ได้ด่าเธอตอบเธอจะไปด่าเขาทำไมเทพเธอก็ไม่ส่งติ๊กเกอร์ให้มัน
แต่ ค่ะอาจจะจำจำอันนี้รถขอพูดในมุมมองของรถนะ
อืม
แต่เจ๊แดงสวัสดีสวัสดีค่ะนะคะในมุมของรถเนี่ย คือที่รถมองที่คุณทีขึ้นมาบนช่องนะหนึ่งมาดันช่องรถสองรถมองอย่างนี้ด้วยรถอยากให้พี่นาทีขึ้นมาอย่างน้อยก็มีเพื่อนคุยแล้วก็ทำคลิป คือทำหลายๆคลิปไงแล้วก็
ถูกถูก
คือเราอยากเราอยากให้พี่นาทีเนี่ย
ถูก
คือเปลี่ยนแปลงมุมมองคนเราอยู่ๆเปลี่ยนปุ๊บปั๊บอะการทำคลิปคลิปเนี่ย
ครับ
อยู่ๆให้เปลี่ยนเลยหักมุมเลยอะมันเปลี่ยนไม่ได้แต่อย่างน้อยอะ
ค่อยๆไป
ขึ้นมาบนช่องแล้วก็มีเพื่อนคุย
ค่อยๆปรับ
แล้วมันค่อยๆปรับไงรถอยากให้ขึ้นมาตรง
ใช่
ถูกถูกถูกครับ
นี้ด้วยป๋ารถอยากช่วยตรงนี้
ใช่
อืม
คืออย่างนี้ป๋า
ใช่
คืออย่างนี้คือผมเนี่ย ไอ้โรสมันก็เตือนผมนะ คือโรสมันเป็นคนตรงอ่ะมันเป็นคนตรงแล้วเป็นคนที่ไม่เสแสร้งอะป๋ามันเป็นคนที่ เฮ้ยอะไรที่พี่พูดอะมันจะมาหาเรื่องมาหาพี่พี่อย่าพูดนะมันก็บอกเราตรงๆนะถ้าพี่ถ้าพี่ไปพูดอย่างเงี้ยมันจะมีมันจะเป็นผลไม่ดีกับพี่นะอย่างวันนั้นที่ผมขึ้นไลฟ์สดไอ้โรสโทรมาหลังบ้านเนี่ยพี่ลงพี่ลงพี่ลง
อืม
จริงไหมป๋าคือฉะนั้นในสิ่งที่ผมไปขึ้นมาช่องโรสเนี่ยผมพยายามปรับตัว พยายามปรับตัวเรียนรู้คำพูดต่างๆนะเพราะผมมาเป็นคนที่ไม่ใช่นักพูดป่าแล้วก็คือเราเคยฟาดมาแล้วเราจะมาทำแบบเนี้ยมันค่อนข้างที่จะลำบากเราด่าอย่างเดียวเราสายด่ามันป่านี่แหละผมก็สายด่ามันป่านี่แหละเข้าใจไหมครับเพราะฉะนั้นคือการที่ผมมาขึ้นช่องโรสนะแล้วอีกอย่างหนึ่งผมมาแล้วแม่งผมสบายใจป๋าได้มาคุย เอฟ ซี ได้มาคุยกับยิวได้มาคุยแอดมิน
อืม
ได้มาคุยแอดมินได้มาคุยกับ อ๋อแป๊บนะ เอาไปต่อไปต่อ
ใครโทรเข้ามาอีกล่ะ
ฮัลโหล
อ่ะ
อย่างแม่
อย่างนั้นเดี๋ยวเราเปิดคลิปเสียงของของพี่